หมุดหมุด โอ๊ยหมุด หมุด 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 โอ๊ยหมุด ไปอาบน้ำก่อนเลย นาลีขอเช็คงานก่อน หมุด ไป เช็คคิวแล้วนะ วันพุธหน้าว่างทั้งวัน แล้วทะเลว่างหรือเปล่า
คุยกับใคร
คุยกับเพื่อน หมุดหมุด
แล้วทำไมต้องรีบปิดอ่ะ
หมุดเอาคืนมา ก็ไอคุยจบแล้ว หมุดเอาคืนมา เฮ้ยโยทำอะไรอะ จะทำอะไรอะ
ไอบอกแล้วไงว่าไม่ให้ยุ่งกับมันอ่ะ
ก็ไอคุยเรื่องงาน แล้วอีกอย่างอะนะยูก็ไม่มีสิทธิ์มาเช็คมือถือไอแบบนี้ด้วย เอาคืนมา หมุด เอาคืนมา หมุด
ใครก็ได้นะแต่ต้องไม่ใช่ทะเล
หมุด หมุด
ทายาทหมายเลข1ดูย้อนหลังเต็มๆที่เดียวทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน31และแอป oneD.
สมัคร oneD Premium ดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวีได้แล้ววันนี้ดาวน์โหลดแอป oneD บนสมาร์ททีวีได้เลย